ใกล้ถึงวันแต่งวิกกี้ว่าที่เจ้าสาวของเวียร์สุดตื่นเต้นขอหัวใจจากแฟนๆ เตรียมเข้าพิธีวิวาห์กับเจ้าบ่าวสุดหล่อเวียร์ ศุกลวัฒน์ คณารศในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมที่จะถึงนี้ งานนี้ทำเอาว่าที่เจ้าสาวคนสวยวิกกี้ออกอาการตื่นเต้นจนทนไม่ไหว ต้องออกมาขอหัวใจจากแฟนๆ เพื่อเป็นกำลังใจ ทั้งนี้สาววิกกี้ได้โพสต์รูปกระโดดลงสระน้ำคู่กับหนุ่มเวียร์ แปะแคปชั่นว่า Are you ready? Water เอะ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 ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะขอหัวใจจากทุกคนให้พวกเราหน่อยครับ แฮชแท็ก ครอบครัวคณารศ ท่ามกลางแฟนๆที่ติดตามพากันกดไลค์และคอมเมนต์ส่งหัวใจให้ว่าที่เจ้าสาวกันอย่างรัวๆ อาทิ น่ารักมากเลยค่ะ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า ตื่นเต้นเหมือนกันเลยค่ะ เอาใจไปเยอะๆเลยนะคะ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเราตื่นเต้นไปด้วยกันครับ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่ามีความสุขมากๆกับการเริ่มต้นชีวิตครอบครัวนะครับ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่างานพรุ่งนี้เจ้าสาวต้องสวยมาก ดีใจฝุดๆ ไม่ผิดหวังเลย รักพี่เวียร์มานาน คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าพรีเวดดิ้งฉีกแนวมาก เป็นต้น ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ